ลุงมองหน้าเออ
ใช่อะ
หน่วยอันแปรมาก่อน เจ้ากล้องหน่วยเนี่ยมอน มันป่าหน่วยไปล้ำมันในป่ายาง ถึงป่าเมียหน่วยไปพูกกับต้นไม้ที่ข้างปลวกซึ่งมันขึ้นยืนบนปลวก โตเมียหน่วยเยอะย่องย่องย่อง หน่วยอันแปรนะกบอยู่กับเมียกูนั่นแหละ
เหนื่อยแล้วก็หัวไปได้รองแห้ง บ้าแก่ตาย เครียดกูทำเพราะอะไรกูเครียดมึง
เครียดไหนล่ะ
เครียดรำคาญกูซื้อปุ๋ยไว้ใช้ยางยี่สิบซอบภาษาถูกมาเลยวันใจ พามาตั้งไว้ข้างบ้านพี่เรามาแต่น้อยพาเขาไปเจอแท่งจะดุนปุ๋ยผ่านหมดไปแท่งใส่ซอบปุ๋ย
กูเมายาแล้ว มึงพากูไปกินยาที่เขาเพิ่งฉีดยา เว้นปุ๋ยเว้นหัวที่ชอบปุ๋ยกูนึกว่าเมียกูนะ กูไปจูบปุ๋ยแบบนั้นเลย ไปไปกินยาไป ไปไปกินยาจะน้ำมันเปื้อ
เขาแม่กินของก็ยาก็ปลูก เขาเพิ่งแกล้งบอลไปกินไม่ได้นักบอลก็แกล้งบอล
แกล้งก็แกล้งกูกินยาเนี่ย กูไปกี้ด้วยก็ว่าจะน้ำ จะบอลในมิ้นได้ เมื่อกี้ว่า
อย่าไปกี้
กี้นี่ กี้มันกูบอลเลย แม่จัดไอ้ดังแฟลตกันดี เครียดแน่ ไปไม่กินยา
ยาปวดตัดไว้แล้วไปกินตา
ไม่เอาปวดตัดยาแก้ไว้ตรงไปหน่วยหัวแกหน่วยกินยาอ่อน
ไปไปไป สมมติแต่มึงลองเล่นระบงกูลองเล่นนั่งเลยว่ามันเข้ากันอยู่เลยเออลองเลยลองดูผมจะฟังดูอันสมมติว่ากูชอบประกาศ
เอาละครับ พี่น้องพุทธบริษัท ที่มาในงานในวันนี้แล้วนะ
ใช้เสียงแบบนั้นลำโพงวัดเรา จำลองเหตุการณ์จริงให้ฟัง
ก็นี้นะครับ ในงานบ้านเรานะครับนะ ก็ได้จะได้มีบอลชอบชอบมาแบบ นะครับก็ได้แก่นั่งตะกลอกรายการระบงเวลุง
อ๋อ ซอยกูชอบกับมั่วเลยกูกับ
เอาละครับเล่นปลอมกันเลยครับตั้งนั่งตั้งระบงเชิญเชิญเชิญ
เอารอบนี้รอบเมาออกเรือที่กูออกเรือที่รอบเมารอบเมา เอาตายันละปะว่าจะรองวันเลี้ยงเรามาล้อมลำแกนมาจากที่ละกินไกลแดนว้าว อ๋อ จะกล่าวข้อเวียงวงหน่อยนะกองกระซับ เอาจากที่ละกินไกลแดนจะกล่าวเวียงวงกระซับ ตรงตรงบัดลำบากแท้ ต้องจากทิ้นไปหากินไกลแดน ยุ่งรำเป็น ไงสุดแสนจะรอกี่เอาเลยครับเชิญกับรอบนี้รอบเมา สุดแสนจะถึงเช้า ในช่วงที่เอารอบนี้รอบเมา รอบนี้รอบเมาราชินีมาลำสี ราชวังมันลังใจ เอาเลยเลยใช่ คือจะคู่เจอไงที่ชุดนั่นน้องเบานะอ่ะวันนี้ตั้งเบาเปรียมึงเคยกินขนมไทยๆไหมขนมที่ไทยๆอ่ะชื่อกูมันมีขนมไทยๆหนึ่งชนิดที่ว่าลงท้ายด้วยยิบอ่ะขึ้นด้วยชื่อกูแล้วลงด้วยยิบอ่ะนมไรที่ยิบนมไรที่ยิบนมจีนนมจีน โจ๊กอะไรกันยิบนะนมจีนมายิบกินเปลือก มันไม่ใช่
ให้เจอไรวะ
มึงต้องกดคิดแต่มั่งหลังจากโควิดนี้เกิดขึ้นแล้วกันใช่ไหม นึกถึงคำไหนล่วงรอกาวมั่งพระองค์ท่านตรัสไว้เลยว่าเศรษฐกิจพอเพียงต่อไปนี้อย่าขุมคุยทำไรก็ต้องประหยัดต้องไปให้ได้แต่โปรกได้โปรกไม่ปักเสือเผือนกันใช่ไหมคนในคิดถึงพระองค์ท่านขึ้นมาขึ้นเลย ว่าหลังจากโควิดนี้อะไรมันเกิดขึ้นแล้วมันซ่อนในเราเราถูกทิ้งกันใช่ไหม กันใช่ไหม
ไม่ก็ตายตื่นตุ้ม กูอะไรโควิดนี่ตายว่าไม่ใช่ตึงลอยคม รถจนสงกรานต์ตายติ้งเป็นพัน ไม่น่าคาดว่าไปก็ เบื่อกันพวกเรา ไอ้คนนั้นตบมือให้กูนะ ก้อยไม่รู้ แกเข้าใจเลย อันนี้ทำให้ตกใจกันมากูจะคว้า
แต่มึงใส่แม่แม่
ใส่เปลี่ยนได้กูจะใส่ได้
ซอย
ใส่ไรแม่ มันลำบาก ปากกูเองมามิ้นอยู่ในมูกูเอง กูตายห้องท่านกูจะอ้อนแปลงควันล่ะ ใส่แม่นั่นแหละจะบอกไปไม่ได้บ่แรงที่มิ้นที่จะกูได้ค่อย กูตายที่ตายห้องกู กูรำคาญ รำคาญไอ้ร้อยรำคาญในเรื่องใส่แม่นั่นนะ เป็นนางแรมนุ่มจีนบ่จอนกำนังตอดแม่ติง พวกเกี้ยวนุ่มจีนก้าวสู้ปากมดใส่ละ กูย้อนบัวบอกไม่สะดวก เนี่ยกูก็เลิกผ่อนซอยสะอาดแรงอย่างแนมกลัวโควิด จอนก้าวได้กำหนึ่งหลังจอนติ้ง แต่มาตักติ้งหลัง พอตักได้กำหนึ่งหลังเอาก้าวปากเซ็ตหลังจอนหลัง นี่เออป้าเจียวล้างมือมาล้างเคยกูกูจัดไม่เอา กลานเลย เขาว่าแล้วโปรกนี่ยังได้โปรกนี่กูโปรกไปวันนี้นำเตาโปรก ฮาโลเครือโปรก กูโปรกตุกซิ่งไม่เกี่ยวใครดีกว่าป้าไปดิเออดีปรีโปรกกลางรถกูโปรกเต็มเม็ดหลอกคอหลอกแกดนี่กูโปรกใครหกเดือนได้ใกล้ มึงปลูกใกล้หรือมึงรีใกล้ใกล้อ่ะ
ก็กูใกล้ใครอยู่นะ
นั่นไงใกล้ใกล้
แต่โปรกใกล้กับกูใกล้ใครอยู่แหละ
นั่นไงปลูกใกล้แต่มึงใกล้ใกล้อ่ะกูตามดิ ปลูกไอ้อื่นบ่ได้ใกล้นี่ปลูกใกล้เดี๋ยวใกล้ใกล้อ่ะ
กูเรียกว่าไปขึ้นต่อได้ที่รอยควักดีได้ใกล้ต่อ
มึงไปซื้อของมาต่อต่ออ่ะ
ไปเจอพืชต่อกู
ไม่เห็นมันใกล้ต่อ